สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน ซึ่งวันนี้นะพี่ๆเพื่อน ผมก็จะกลับมาหาองค์หญิงกลางอีกรอบหนึ่งนะพี่ๆเพื่อน ก็ซึ่งวันนี้ผมจะลองมาหาเขาดูนะพี่ๆเพื่อนว่า เขาจะ อยู่ยังไงเป็นยังไงนะพี่ๆเพื่อน ผมจะลองมาถามแกด้วยว่า แกจะตกลงเป็นกับเป็นแฟนผมหรือยังนะพี่ๆเพื่อน ซึ่งผม ก็ต้อง ทำนิสัยดีๆกับเขานะพี่ๆเพื่อนก็เห็นพี่ๆเพื่อนคอมเมนต์กันมาบอกว่าใจเย็นๆก่อนนะพี่ๆเพื่อนนะก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนก่อนที่จะเข้าไปผมก็ต้องขอพี่ๆเพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปโอเคครับพี่ๆเพื่อนถ้าพร้อมแล้วก็เราเข้าไปดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยครับไปครับพี่ๆเพื่อน ไปตอนนี้ก็เริ่มที่จะ เหมือนจะมี อาการฝนจะตกนะพี่ๆเพื่อนท้องฟ้าครึ้มมากโอเคครับไปครับไปครับพี่ๆเพื่อน ไปครับพี่ๆเพื่อน คือถ้าเดินต้องระวังมากนะพี่ๆเพื่อน คือดูนะอากาศเหมือนฝนจะตกเลยพี่ๆเพื่อน แมงก็เยอะมาก โอ้ย โห ลื่นเลยพี่ๆเพื่อน ลื่นตรงนี้นะ เฮ้ยใครอ่ะ ใครวะพี่เพื่อน แป๊บนึงนะขออนุญาตเช็ดกล้องก่อน องค์หญิงกลางหรือเปล่า ใช่ไหมพี่พี่เพื่อนพี่พี่เพื่อนคิดว่าใช่ไหม ก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปหาเขาดูนะพี่พี่เพื่อนถ้าใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวผมจะมาบอกพี่พี่เพื่อนอีกทีหนึ่ง ใช่องค์หญิงกลางปะครับ ใช่องค์หญิงกลางเปล่า ใช่ไหมครับ ก็คือพี่ๆเพื่อนครับก็คือเป็นองค์หญิงกลางนะก็คือที่ชุดแกใส่ก็เป็นชุดกะเหรี่ยงของคนเมืองลับแลนะที่พี่เบิร์ดได้ ยังไงอ่ะที่พี่เบิร์ดได้ ช่วยองค์หญิงแกขายหรืออะไรหรือเปล่าถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูในช่องพี่เบิร์ดได้นะพี่ๆเพื่อน ก็ชุดแกสวยมากนะพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวลองเข้าไป พูดคุยกับองค์หญิงกลางกันดีกว่าพี่ๆเพื่อนก็คือเป็นองค์หญิงกลางนะคือเขาได้ใช้ เอ้ยเขาได้ใส่ชุดกะเหรี่ยงของคนเมืองลับแลโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปคุยกับเขาก่อน องค์หญิงครับ องค์หญิงทำอะไร องค์หญิงทำอะไรครับ องค์หญิงมานะคนเดียวองค์หญิงไม่กลัวหรอ อะไรนะครับ แล้วองค์หญิงจะเอายังไงครับ องค์หญิงจะตกลงเป็นแฟนกับผมเปล่า ให้ผมเปิด องค์หญิงกินอะไรยัง อะไรนะครับ ผมมาหาองค์หญิงครับ วันนี้องค์หญิงออกง่ายนะครับ แล้วองค์หญิง แล้วชุดกะเหรี่ยงขายดีไหมครับ แล้วองค์หญิงไม่ได้ช่วยเขาหรอ อะไรนะครับ เอานะ ครับ ใช่องค์หญิงฝนจะตกแล้ว องค์หญิงกลับไหม อะไรนะ อ๋อครับ ก็คือพี่บินเพื่อนครับ ก็คือดูนะอากาศครึ้มมากเหมือนฝนจะตกนะพี่บินเพื่อน ก็องค์หญิงแกบอกว่าองค์หญิงแกจะกลับบ้านแล้วนะเพราะฝนจะตกนะพี่บินเพื่อน ผมก็ได้ถามองค์หญิงว่า ได้ช่วยเขาขายชุดกะเหรี่ยงกับย่ามกะเหรี่ยงไหมองค์หญิงแกบอกว่าไม่ได้ช่วยนะพี่บินเพื่อนเพราะเพราะว่าพ่อให้ ดูองค์หญิงน้อยนะพี่บินเพื่อนก็คือเขามีอยู่สามคนนะจะมีองค์หญิงใหญ่ก็คือเป็น แฟนพี่เบิร์ดนะแล้วก็ นี่นะพี่พี่เพื่อนแล้วก็องค์หญิงคนนี้นะพี่พี่เพื่อนแล้วก็น้องขององค์หญิงคนนี้นะ ก็พ่อให้ดูนะก็คือคนในเมืองลับแลก็ช่วยกันทำนะพี่บินเพื่อนแล้วก็องค์หญิงหรือแฟนพี่เบิร์ดแกก็จะเอาไปให้พี่เบิร์ดแล้วก็ขายนะผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำยังไงกัน ก็ใครที่อยากรู้ก็ไปดูช่องพี่เบิร์ดนะพี่บินเพื่อน ก็โอเคครับพี่บินเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปพูดคุยกับองค์หญิงอีกแป๊บหนึ่งนะพี่บินเพื่อน องค์หญิงฝนจะตกแล้ว ก็คืออากาศก็โอเค อีกไม่นานผมคิดว่าจะฝนก็จะตกแล้ว องค์หญิงจะกลับแล้วใช่ไหมผมจะต้องไปส่งเปล่า งั้นเดี๋ยวผมขอตัวลาจากองค์หญิงก่อนนะ ก็คือพี่พี่เพื่อนครับก็คือองค์หญิงแกจะกลับแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะต้องเดินกลับบ้านกัน เฮ้ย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  เก่งช่วยด้วยเก่ง เฮ้ย เก่งอ๋อ เฮ้ยเก่งช่วยผมด้วย เก่ง เฮ้ยเก่ง เก่งช่วยผมหน่อย อ๋อ ผมไม่ได้เป็นไรมากครับคุณเอ๋ คุณหญิงระวังลื่นล้มเหมือนผมนะ ก็คือพี่พี่เพื่อนผมก็ได้เจ็บแขนนะ ก็คือพี่พี่เพื่อนครับช็อตที่ผมได้ลื่นไหลลงมาจากนี่ก็คือผมได้ลื่นตรงนั้นนะพี่พี่เพื่อน คือขาข้างนี้ผมได้แบบลื่นนะแล้วก็ทีนี้ก็ไหลลงมา ตามน้ำนะก็คือองค์หญิงแกได้ลงมาช่วยผมไว้นะถ้าไม่ช่วยผมคิดว่าผมไหลลงไปนู่นแล้วพี่พี่เพื่อนคือน้ำมันลึกมากตรงนั้นนะพี่พี่เพื่อน ก็องค์หญิงแกจะกลับแล้วนะก็คือองค์หญิงแกได้เดินมา ส่งผมนะพี่พี่เพื่อน องค์หญิงจะกลับแล้วเหรอ นี่ละเชยได้มา องค์หญิงจะไปแล้วเหรอ
ให้ไปส่งไหม
อะไรนะ
ให้ไปส่งไหม
ให้ไปส่งเหรอ คือตอนนี้ตัวผมเปียกไปทั้งตัวแล้วพี่พี่เพื่อน องค์หญิงจะต้องให้ผมไปส่งเปล่า
ไม่เป็นไร
คือดูนะผมเปียกไปทั้งตัวแล้วอ่ะพี่พี่เพื่อนครับ
เราพี่สาว
อะไรนะครับ
พี่สาว
องค์หญิงไปนั่งนู่นก่อนก็ได้นู่นน่ะเดี๋ยวผมไปพูดคุยกับองค์หญิงอีกรอบนึง ก็คือตรงนี้น้ำจะตื้นแล้วนะพี่พี่เพื่อน อะไรนะองค์หญิง
พี่สาวดู
พี่สาวยังอยู่ครับ ก็คือเขาช่วยกันขายของอยู่ครับ
ไม่อะไร
ขายชุดกะเหรี่ยงไง
นี่เหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรนะ
อะไรนะครับ
ไม่เป็นอะไรนะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรมากก็เจ็บขาหน่อยครับ ก็คือองค์หญิงแกถามอาการผมนะพี่ๆเพื่อน ว่าเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรมากครับองค์หญิง แล้วองค์หญิงยังไม่กลับนี่ คุณพ่อองค์หญิงไม่ว่าหรอครับ
ไม่ว่าแล้ว
แล้วองค์หญิงเล็กอีกคนหนึ่งอ่ะ อยู่ในเมืองลับแลเหรอ
ใช่
อ๋อ ก็คือองค์หญิงเล็กอีกคนหนึ่งนะพี่บินเพื่อนที่เป็นน้องขององค์หญิงกลางนะ ก็คือเขาได้อยู่ในเมืองลับแลนะพี่บินเพื่อนก็คืออยู่กับ ท่านพ่อกับท่านแม่นะพี่บินเพื่อน ก็คือดูนะพี่บินเพื่อนน้ำอ่ะมันแรงมากพี่บินเพื่อนก็คือถ้าเดินไม่ระวังที่เหมือนผมนะก็คือจะได้เกิด อุบัติเหตุนะพี่บินเพื่อน นะ ก็จะได้ลื่นล้มเหมือนผมนะ
เรามาหาองค์หญิงเรามาทำอะไร
ดี อะไรนะ
เรามาหาองค์หญิงเรามาทำอะไร
ก็จะมาพูดคุยกับองค์หญิงนั่นแหละครับ ก็จะมาถามว่าองค์หญิงจะตกลงไหมว่าจะหรือองค์หญิงจะแบบจะคุยคุยไปก่อนครับหรือยังไงองค์หญิงจะเอายังไงครับ
ไม่เอา
องค์หญิงแกก็บอกว่า องค์หญิงแกก็คิดไม่ออกนะพี่วินเพื่อนว่าจะเอายังไงก็คือท่านพ่อแกก็ ยังไงอ่ะก็คือต้องให้ไปขอท่านพ่อแกนะก็คือผมไม่กล้านะพี่บินเพื่อน ผมก็ต้องไปปรึกษากับพี่เบิร์ดอีกนะว่าจะเอายังไงนะพี่บินเพื่อน ก็คือน้ำน้ำนี่คือแรงนะพี่เพื่อนก็ ถ้าบ้านใครที่อยู่ติดกับน้ำก็ระวังกันด้วยนะพี่บินเพื่อนระวังลูกหลานกันนะพี่บินเพื่อน องค์หญิงจะไปยัง
แต่ว่าจะไปแล้ว
จะไปแล้วเหรอ
ใช่
ไปเดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่เป็นไร
เกียร์ท้าวะ ไปองค์หญิง
ไม่เป็นไร
ก็คือองค์หญิงแกบอกว่าไม่เป็นไรนะพี่เพื่อน งั้นผมกลับก่อนนะ
นั่งคุยแป๊บนึง
ก็คือองค์หญิงแกบอกว่านั่งคุยกับแกก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่บินเพื่อนโอเคครับ คือแบบ
มาไกลไหม
มาไกลครับ
คิดถึงพี่สาว
คือองค์หญิงแกบอกว่าคิดถึงพี่สาวนะพี่บินเพื่อน องค์หญิงอีกสักพักผมคิดว่า ผมจะต้องกลับแล้วนะพี่บินองค์หญิงครับเพราะถ้าเกิดฝนตกนี้ก็คือโทรศัพท์ผมจะเปียกแล้วก็เดี๋ยวมันจะพังเอาครับ
คืออะไร
อะไรนะ
มันคืออะไร
มันคือโทรศัพท์ครับ
ไม่รู้จัก
คือองค์หญิงแก ไม่รู้จักนะพี่บินเพื่อน ไปองค์หญิงผมคิดว่ากลับกันดีกว่า ก็เดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่ครับ เนี่ยแล้วใช่เย
เดี๋ยวคนนี้องค์หญิงลงไปหา
ฮะ
เดี๋ยวคนนี้องค์หญิงลงไปหาพี่สาว
คือองค์หญิงแกบอกว่าคืนนี้แกจะลงไปหานะพี่พี่เพื่อน องค์หญิงก็ระวังระวังตัวนะขอคุณพ่อก่อนเดี๋ยวคุณพ่อเป็นห่วงนะครับ ไปองค์หญิงเราคิดว่าเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า เกียร์ท่าปะ ไปองค์หญิง
มาดีกว่านี้
ก็โอเคครับพี่บินเพื่อนเดี๋ยวผมกับองค์หญิง เราคิดเราทั้งสองคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับก่อนนะพี่บินเพื่อนเพราะองค์หญิงแก ก็จะเดินไปทางนู้นนะพี่บินเพื่อน ไม่รู้ว่าแกจะไป คือแก bye bye ผมนะ bye bye ครับองค์หญิงโอเคครับพี่บิน พี่บินเพื่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับขออนุญาตออกก่อนโอเคครับพี่บินเพื่อนก็คือตอนนี้ผมได้เดินออกมายัง นอกแล้วนะก็คือ ผม ได้เกิดอุบัติเหตุนะพี่บินเพื่อนก็คือได้ตกน้ำนะแล้วก็ทีนี้ท่านองค์หญิงแกก็ได้มาช่วยผมนะพี่บินเพื่อนคือตัวผมเปียกไปทั้งตัวแล้วก็คือ ตอนนี้หนาวมาก ก็คือถ้ากลับไปก็คือถ้ายังโดนฝนก็คืออาจจะไม่สบายนะพี่บินเพื่อน ก็องค์หญิงแกใจดีนะพี่บินเพื่อน แป๊บนึงขออนุญาต พักก่อนก็คือเหนื่อยมาก ก็องค์หญิงแกก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงดีเพราะคุณพ่อแกก็ ต้อง ให้ผมเอ้ยองค์หญิงแกบอกให้ผมไปขอพ่อของแกก็คือผมกลัวแล้วเรื่องนี้ผมก็ต้องไปปรึกษาพี่เบิร์ดว่าจะให้ผมจะเอายังไงดีนะก็คือองค์หญิงแกก็เหมือนจะตกลงไม่ตกลงนะเพราะก็คือแกกลัวพ่อแกจะด่าจะตีจะว่าเอานะพี่พี่เพื่อนแกก่อนจะแกจะไปแกบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้มาหานะไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็โอเคครับพี่พี่เพื่อน ก่อนที่ผมจะกลับบ้านผมต้องขอพี่พี่เพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปก็ฝากพี่พี่เพื่อนติดตามก็ด้วยนะจนกว่าผมจะได้เป็นแฟนกับองค์หญิงนะพี่พี่เพื่อนฝากติดตามด้วยนะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะถ้าใครไม่อยากจะพลาดคลิป พี่พี่ ถ้าใครไม่อยากจะพลาดคลิปนะก็กดสั่นกระดิ่งไว้ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะพี่พี่เพื่อนโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ